มาถึงสวนตรงนี้บ้างที่แทบทุกสวนเนาะก็จะต้อง
เออ
มีชนิดนี้
ชนิดนี้ก็ขออนุญาตนะตรงนี้ยิมโนนะครับ แต่ว่าเอิญไม่ไม่ได้เยอะมากอาจารย์ เพราะว่าเอาเข้าจริงไม่ไม่ค่อยได้เจาะมาก
เพิ่งเริ่มใช่
แล้วก็จะไปเล่นก็จะไปเล่นแบบงานอีกอีกแนวนึง แต่ว่ามันมีราคาก็ค่อยๆทยอยอะเพราะอย่างที่บอกเราทำเป็นการขายด้วยนะ
อืม
ไม้เก็บไม้อะไรก็ต้องทยอยอะไปไปโปงปังมากไม่ได้นะ ก็ขออนุญาตให้เดินชมก่อนส่วนใหญ่งานที่เรามีที่ทำเองจะเป็นหน้าม่วงซะเยอะนะครับ
หน้าม่วงคือ
งานงานงานหน้าน่าจะเป็นลักษณะงานสีม่วง
อ่า
ซะเยอะหน่อยแล้วก็เป็นลายเอ่อจากข้อมูลที่ผมพยายามไปหานะลายที่ที่เรามีเยอะก็จะเป็นลายม้าลายนะจากซีบราแต่คนก็ไม่ค่อยเล่นกันเนื่องจากว่าเวลามันโตนะฮะ
อ๋อตรงขอบขอบใช่ไหม
ลายมันจะหายขอบจะหายก็เลยงานพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยเล่นนะจะลองสังเกตที่เราจะมีเห็นไหมมันจะเป็นออกลายเป็นแนวม้าลายซีบ้าคือม้าลายเนาะ
ซึ่งก็สวยนะ
เยอะ ก็ก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่เริ่มมานะครับได้ได้มาได้มันทำได้ทำเมล็ดได้นะครับเข้าใจว่าต้นแม่ก็จะเป็นต้นใหญ่
เมื่อก่อนแพงเนาะ อะไร
เอ่อ ช่วงนี้ก็เหมือนก็กำลังมานะ
ร้อยห้าสิบ
ช่วงนี้เขาเก็บยิมเขียวกันอีกรอบแล้ว
ก็ยังก็ยังก็ยังได้ ยิมยิมเขียวจะต้องเป็นงานงานลายครับ ซึ่งเราก็มีเยอะพอสมควรเลย นะครับงานลายก็เก็บแนวนี้ไว้อะจะไปทำพันธุ์ต่อ อืม แต่อันนี้ก็เนี่ยเสียดายมากเลยเพี้ยลง แต่ลายมันสวยมากตัวเนี้ยพอเพี้ยลงก็
ยา
แหว่งไปเลย
ใช่ไหมคะต้องเอายาใส่เนาะ
ใช่ ผมแงะเอาตอนนั้นแหละแล้วก็แงะเอามันเลยเป็นแผล
อ๋อเอาเพียวออก
แล้วตอนนั้นยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญก็จะเป็นลายเห็นไหมอันนี้ซีบ้า เป็นแนวเนี้ยเยอะมาก แล้วก็เป็นงานม่วงม่วงแท้เราทำได้ไม่กี่ต้นเองนะ
ม่วงพอได้แดดเอ่อน้อยใช่ไหมคะมันจะ
ตัวนี้ เอ่อมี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 สองกรณีอะกรณีคือม่วงตอนเด็ก แล้วก็ไปเขียวตอนโตที่เราได้นะที่เราผมลองสังเกตนะเห็นไฟข้างล่างม่วงไหมฮะพอมันแตกยอดบนก็กลายเป็นเขียว
อืม
กับแต่งานที่ม่วงแท้ๆเลยเราทำได้ก็แค่สองต้นก็มีตัวนี้
อืม
ตัวนี้ ได้ได้ได้ม่วงเลยแล้วก็ได้ตัวนี้เป็นหลักในชุดชุดชุดคอลเลกชันแรกๆเลยที่เราทำได้นะจากงานสีม่วง
ส่วนในที่เขาเรียกกันว่าไม้ดริปคืออะไร
ไม้ dip
อ่า
อ่า ยิมยิม dip ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บ
เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนสีใช่ไหม
เปลี่ยนอ๋องาน dip อ่างาน dip คืองานที่มันโดนแดดจัดๆแล้วมันก็กลายคืนเนาะเคยเคยเคย
ใช่ปะ คือตอนซื้อมาสีหนึ่งใช่ไหม
ตอน เมื่อเมื่อสักสามสี่ปีก่อนที่ได้มาช่วงแรกๆเลยที่เล่นยิมเนาะไปซื้องาน dip มาสามร้อยโอ้โหไม้อะไรวะประหลาดดีแล้วก็ เหมือนสามร้อยเนี่ยได้ห้าหัวเออก็มาแยกขาย
อ่า
แล้วเห็นว่ามันแปลกก็ไปติดสักสามร้อยบ้าง สักพักสามเดือน
ผ่านไป
ก็เราเห็นงานเราเห็นยิมตัวหนึ่งที่เราวางขายอยู่อะติดราคาสามร้อยแล้วก็มานั่งเถียงกันว่าทำไมยิมบ้าเนี่ยมันราคาสามร้อย
เพราะเราเราลืมมันไปแล้วว่ามันเคยเป็น
ลืมมันไปแล้วเอาอ๋อมันเป็นยิม dip นี่เองก็ก็อันนี้ไม่ค่อยมีใช่อันนี้ไม่ค่อยมีใช่
ก็คือมันเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนสีไปนะคะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีงานพี่เดียวเนาะก็ก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเพราะว่าบางตัวที่สวยๆมันแพงก็เลยเอางานไม่สวยมากเอามาลุ้นเล่นๆดูนะครับเผื่อจะได้ บ้างก็จะมีแท็กบ้างแท็กบางอันหายบางคนมาต่อซื้อไปก็มีเหมือนกันก็ก็จำเป็นจะต้องขาย แต่ก็เคยไปคุยกับเขามาบอกว่าขายของเขาได้ไหมบอกได้ไม่มีปัญหาขายไปเลย
เพื่อนๆก็ไม่ต้องรู้สึกเครียดเนาะสมมติว่างบเรามีเท่านี้
อืม ใช่ก็เป็นก็
เราอยากได้ของสวนใหญ่ๆ
ก็ข้อข้อแนะข้อแนะนำบางอย่างเนาะที่ในการเล่นพวกยิมก็คือเอาที่เราพอใจจะจะบอกทุกคนเสมอว่าถ้าพอใจต้นไหนให้เอาไปหมายถึงว่าเราบอกราคานี้ แล้วมันยังแพงสำหรับ ผู้ซื้อก็ยังไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ถ้าเอ้ยเอออันนี้ได้ก็ก็เรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นบางตัวนะนี่มันเกิดจากอะไรนะตอนช่วงทดลองแรกๆปะ เราใช้อะไรพี่ เอา
สไลด์
ซันไลไปล้างมัน
ไม่ได้ล้างอะราดเลยอะราดลงไป
คือ ลาคือคือตอนนั้น
คือไม่ผสมน้ำเลยใช่ไหม
เลยมันก็เลยเป็นแผล
ใช่คือตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นลองหาวิธีที่พยายามจะไม่ใช้สารเคมีอันแรกที่เราทำคือเราใช้ซันไลมันเรามีทฤษฎีแบบนี้ครับซึ่งซึ่งฝรั่งเขาก็ใช้เอาซันไลเนี่ยมันลื่นไปผสมกับน้ำอุ่นเพื่อให้มันแตกตัวจะทำให้แมลงมันไม่สามารถเกาะบน
อ่า
มันจะไป
ผิว
อ่า
เคลือบด้วยอะไปเคลือบ
ต้นไม้ได้แต่นี้คือลองแบบไม่ไม่ผสมน้ำอุ่น
คือเข้มข้นเกิน
ปรากฏว่าเป็นแผลอันนี้ข้อหนึ่งกับอันหนึ่งที่เราลองทำคือไฮเตอร์ ไฮเตอร์มีมีต้นสาธิตไหมไฮเตอร์
โอ้
ไฮเตอร์จะเป็นที่เคยใช้ก็จะเป็นพวกช้างเพราะว่ามันเป็นราสนิม
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตัวอย่างนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับ
ไฮเตอร์นี่คือปกติสำหรับผ้าก็ก็กัด ขาวพอสมควรเนาะ
ใช่ใช่ไฮเตอร์ไฮเตอร์ น่าน่าแปลกประหลาดนะไฮเตอร์เนี่ยเวลาราดนะครับแมลงตายนะอันนี้ confirm มันเป็นกรด แต่ไม่ปรากฏแผลกับบางพันธุ์แต่จะปรากฏแผลกับบางสายพันธุ์เอออันนี้อันนี้คือ
อ่า อ๋อแสดงว่าผิวของต้นไม้เนี่ยมัน sensitive ไม่เท่ากัน
แตกต่างกันแตกต่าง อันนี้อันนี้คือ test เองครับจากช้าง
อันนี้คือแผลเก่าก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นราสนิม เราก็เลยใช้ไฮเตอร์
ผสมน้ำป่ะ
ผสมน้ำ อ่าหนึ่งฝากับนะอากับอะไรนะฟอกกี้
อืม ฟอกกี้ฉีด
หนึ่งขวดฉีด ปรากฏว่าแผลที่มันเป็น ราสนิมนะมันมันเฟะเลยค่ะ
อืม
คือเหมือนแบบเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนคนโดนน้ำร้อนลวก
อื
<laughs> แล้วเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆแห้งแล้วก็ร่อนออกแต่ก็ยังมีแผลอยู่บ้างนิดหน่อย
ม อืม
แต่ราสนิมก็ไม่ไม่เป็นอีกเลย คือไฮเตอร์เนี่ยมันเป็นสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารคอลล็อกคือสารคอลล็อกตัวเนี้ยเขาเอาไว้ใช้ฆ่าเชื้อโรคในห้องแลบ
อืม
พวกที่ที่เขาทำ
อ๋อ
tissue culture ก็เลย
ซึ่งธรรมชาติของไอ้พวกโรคที่เกิดจากไอ้โรคโรคเกิดในพืชก็เลยหมายถึงว่ามัน
ใช่มันเป็นเชื้อราก็สามารถ
นั้นได้
ใช้ไฮเตอร์เนี่ยในการฆ่าเชื้อมันได้
แต่สิ่งที่มันเสียหายคือต้นไม้
ใช่ก็คือผิวมันก็จะเสียหายไปแต่คนไม่ซีเรียสอะไรแค่ต้องการให้มันรอดก็ก็โอเคมันก็ก็ใช้ได้
ซึ่งผิวเดี๋ยวมันก็จะกลับมาหมายถึงว่าไล่ไล่ลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะเขาเรียกอะไรนะมันอาจจะ ตกสะเก็ดแล้วก็หายไปอะค่ะ
อันนี้ดูจากตัวอย่างได้เลยหลังจากเราเลี้ยงแดดร้อนฝนร้อน
อืม ก็คือบริเวณนี้จะอยู่ข้างล่างล่างใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือหลังจากล้างไฮเตอร์ เราก็ไปเลี้ยงแดดร้อนฝนร้อน ใคร ใครที่เคยเลี้ยงช้างน่าจะรู้นะว่ามันนึ่งได้
อืม
ก็สภาพเป็นแบบนี้ รอดปกติไม่มีปัญหาสวยงามปกติ
ก็สวยงาม แต่ก็เป็นเป็นประสบการณ์ของแบบส่วนตัวเนาะ
อันหนึ่งใช่ ตอนนั้น ตอนนั้นคืออยากพยายามไม่อยากใช้สารเคมีแล้วผมเชื่อว่าปัญหาการใช้สารเคมีนะมีปัญหาอยู่แล้วสำหรับหลายๆคนผมใช้ไม่ใช้ฉันใช้ไม่เป็น
อยาก อืม
ก็พยายามหาให้ก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็อดทนรอนะกว่าจะได้ฟอร์มคืนนะครับ ต่อไปก็เป็นโซนของ Astrophytum Asterias ครับ ตัวนี้มันเพิ่งได้มานะครับพุทธด่าง อันนี้เดี๋ยวจะพยายามจะมาทำสายพันธุ์ต่อนะ ตัวนี้มีมีอยู่ต้นนึง แพงมากเลย <laughs> ไปเดินงานแฟร์หลายๆคนคงจะเดินมาเนาะ แล้วก็มีอ่า Astrophytum Mario Stigma เนาะ ตัวไซส์สิบผมไม่รู้ว่าถึงสิบปีหรือเปล่านะแต่แต่แต่ได้ได้มาตอนนี้ยังเด็กอยู่
น่าจะเกินไหมคะ
เฮ้ย มีเม็ดแล้วนี่ เนี่ยเราได้เม็ดแล้ว
เย้ เย้เย้เย้
อันนี้ทำเองนะครับ ตัวนี้งานข่าวเว้า เอออันนี้ดีมากเลยนะ ตอนแรกมันกลมมา <laughs> เว้าตอนโต ก็ก็แปลกดีเหมือนกัน
ได้สองหน่อติดกันเลย
อืม อันนี้ก็หลายๆตัว อันนี้ผมไม่รู้มันเป็นด่างป่ะ ไม่รู้อยู่ไหน นี่ แปลกดีเหมือนกัน สวยดี ก็เลยได้มา อืม
มีมีอะไรสินค้าแนะนำ เดี๋ยวเราไปดูกัน สินค้าพิเศษที่นี่ที่ที่อื่นไม่มีขายแน่นอน
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกัน
นอกจากเอ่อต้นไม้ใช่ไหมคะส่วนนี้ยังมีอุปกรณ์จัดจำหน่ายด้วยได้แก่อะไรบ้างคะ
จริงๆเรามีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าได้เป็น limited edition ของเราเลยก็คือ ในส่วนของชั้นไม้ของเราเป็นงานไม้สักเนาะ ไม้สักแท้นะครับ เอ่อ ข้อพิเศษของมันคือเมื่อถึงเราไม่เคลือบอะ
อืม
แล้วเรารดน้ำไปอะ มันก็จะไม่มีลักษณะในส่วนของอะไรอาการบวมอะไรเงี้ยได้ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของงานไม้สักเนาะ แล้วก็สวยด้วย เราก็ใช้อยู่ตลอดเวลา สำหรับงานที่เราขายอยู่นะครับ เป็นงานที่ ใช้เนี่ยสามารถวางกระถางได้แม็กซ์สุดประมาณสี่นิ้วฮะ ไซส์ไซส์สี่นิ้ว
อ่า
ถ้าทุกคนเคยเห็นแล้วกระถางสี่เหลี่ยมไซส์สี่นิ้ว อันนี้เป็นสามนิ้วขออนุญาตนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มันมันวางได้ประมาณสี่นิ้วเห็นไหมมันจะเหลืออีก ก็ไซส์นี้วางได้นะ
อ่า รดน้ำไปเลยได้ใช่ไหมคะ
ผมลดได้เลยครับ แต่ถ้าเคลือบได้ก็ดี แต่ไม่เคลือบก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่บวมไม่ไม่อะไรเลย สามารถทำได้เป็นปกตินะครับเอ่อผมจะพยายามไม่ขายหลากหลาย จะเอางานที่ใช้ทุกคนเอาไปใช้ได้เลย ก็คือส่วนใหญ่เป็นชั้นแนวนี้ เป็นหลักแล้วก็งานดินเผา งานดินเผามีข้อดีคือต้นไม้มันเย็นนะ มัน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 มีรูระบายเยอะนะครับ
อืม
ทำให้ทำให้เกิดเอ่อมันมันใช้ง่ายด้วยแล้วมันก็สวย แต่ว่า มีคนก็มาเคยมาถามนะทำไมงานดินเผาถึงถูกกว่างานพลาสติก
เออ
เพราะว่าดินเผาร่วงแล้วแตกเลยนะพลาสติกไม่แตกนะ
<chuckles> จริง
อ่าอันนี้เลยเลยเลยถูกกว่านะแต่แต่ใช้ได้เรามีหลากหลายนะแต่ส่วนใหญ่เลยนะที่ที่ขายอะคืออันที่ใช้อะอันไหนไม่ใช้ก็ไม่มาขาย
ค่ะ
อันนี้ตลกหน่อยนึงนะ
อย่างน้อยอย่างน้อยก็ได้เทสแล้วว่าว่ามันใช้โอเค
จะต้องใช้ ใช่ อันนี้ก็จะมีหลากหลายเนาะส่วนส่วนบริเวณนี้จริงๆแล้วอาจารย์ตอนแรกจะทำไม้ใบด้วยมั้งแต่ว่าดูแล้วก็คือไม่มีเวลาน่าจะเป็นงานแคคตัสซะเยอะก็คาดหวังว่าในอนาคตตรงนี้จะเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับเราเตรียมทำไว้หมดแล้วหลังคงหลังคาแต่เหลือโต๊ะเดี๋ยวรอ
ก็รอติดตามชมเนาะว่า
รองบนะ <laughs> แล้วติดตามชมด้วยอาจารย์
ค่อยว่าว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะโอเค
ใช่ใช่
งั้นวันนี้เราก็
ก็ ประมาณนี้อาจารย์ก็ยังไงขอขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะเรียนเชิญด้วยนะครับมาที่พิจิตรนะใครผ่านมาผ่านมาก็
ประมาณนี้ อืม ย้ำอีกครั้งอำเภอเมือง
อำเภอเมืองนะครับ
มามายังไงนะอ่าถ้าจากพิษณุโลกค่ะ
เอ่อ ถ้าจะ พิษณุโลกก็คือมาทางเส้นปกสูงนะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าเมืองมาเลย
อ่า
แล้วเข้าเมืองมาเราก็จะผ่านสามงามแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับพอตรงมาเรื่อยก็จะเจอจริงๆมันมันง่ายมากเมื่อผ่านปวกสูงใช่ไหมเราก็จำเป็นจะต้องเลี้ยวเข้าพิจิตรตรงมาเลยฮะตรงเพื่อเข้าพิจิตรมา
ง่ายมาก
ยาวไปปุ๊บก็จะเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวขวา คือตั้งแต่ตรงจากปกสูงมาถึงพิจิตรเนี่ยจะเจอสี่แยกเดียวแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามา
อ่า ก็เลี้ยวมาเลย ตรงมาเลยนะคะ
แป๊บเดียวจากจากสี่แยกนี้ก็ประมาณสามโลก็ถึงละ
สะดวกมาก
ติดถนนใหญ่เส้นไปท็อปพลาซ่าพิจิตรนะครับถ้าไม่ได้ก็
โทรได้เดี๋ยวเบอร์โทร
โทรได้ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามเจ็ดสามหกเก้าหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์ติดไว้ให้ด้วยนะ
ค่ะ ได้ เดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะ
ใช่
โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณสวน
ครับ
KAPOM CACTUS มากนะคะที่ให้เรามาเยี่ยมชมเนาะ
ครับ
ยังไงก็ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมเรียนเชิญจะสอบถามความรู้แลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ในเพจด้วยก็ได้
เรียนเชิญเรียนเชิญได้เลยครับ ขีดขีดน้ำตานิดหนึ่งฮะผมไม่ใช่เจ้าของสวนนะไอ้นี่เจ้าของสวนนะ
<chuckles> เขาเจ้าของสวนแบบ
ใช่ ใช่แต่หน้าร้านผมอะอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในเมือง
อยาก อ่า เจ้าของสวนอยู่เบื้องหลังนะคะ
ใช่แต่
อันนี้คนสวนออกหน้าประมาณนั้น
ใช่คน แต่แต่ร้านส่วนตัวเองอะอยู่ในเมืองนะมีร้านอยู่นะครับเข้าเข้าไปชมได้ครับ
เออ อ่าถ้าไม่สะดวกนี้ก็ข้างร้านอะไรนะคะในเมือง
ข้างธนาคารทหารไทยครับมีสาขาเดียวในพิจิตรธนาคารทหารไทยเขาไปอยู่
อ่า ชื่อ
ชื่อกระป๋อมแคคตัสนั่นแหละครับอืมเหมือนกันใช่ครับ
อ่าเหมือนกัน ค่ะไปดูได้ สองสาขา วันนี้เพื่อนๆนะคะก็ได้ชมสวนนะคะ KAPOM CACTUS ไปแล้วนะคะ หวังว่าคงจะได้รับความรู้เนาะแล้วก็ได้ชมต้นไม้สวยๆไปนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะรบกวนฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะทั้งในเพจนะคะถ้าแคกสวนแคคตัสของเราก็คือแคคตัสบ้านอาจารย์นะคะแล้วก็ YouTube นะคะไปด้วยกัน Go Together นะคะเราจะได้มีกำลังใจนะคะในการพาเพื่อนๆไปชมสวนแคคตัสแล้วก็ไปเที่ยวที่ต่างๆอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะแล้วติดตามคลิปใหม่ของเรานะคะบ๊ายบาย
เอ่อไม่